เพลงรอพี่ที่ภูเรือนะฮะ คุณแม่จินตหราฟีเจอริ่งกับน้องซีแกรมหมู่เจ้าขานะคะ ยอดวิวก็ไหลลุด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 หมู่เจ้าขา ไปต่อไม่รอแล้วนะ อีหยังประมาณนี้หมู่เจ้า <laughs> เลิศคักนะคะ รอพี่ที่ภูเรือ เป็นเพลงสไตล์สนุกสนานนะคะ โชว์เสน่ห์สำเนียงเมืองเลยนะคะ เนื้อหาคนที่รอคอยคนรักกลับมาเจอกันที่ภูเรือ ประมาณนี้หมู่เจ้าขา หากไม่กลับมาตามสัญญาจะกระโดดให้หัวทิ่มลงภู ให้ความซ้ำๆนะ ให้ความช้ำจบจบไปนะหมู่เจ้าขา จากปลายปากกาอาจารย์สัญลักษณ์ ดอนศรี เรียบเรียงโดยอาจารย์สวัสดิ์ สารคามนะคะ ระดับปรมาจารย์ครูเพลงทั้งสิ้น รับประกันความม่วนหมู่เจ้าขา สำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งนะคะ เข้าไปเบิ่งเข้าไปชมได้แล้วหมู่เจ้าขา ในช่องคุณแม่จินตหรา พูนลาภนะคะ แล้วสิพลาดแล้วจะเสียดายบ่ทันนี่เด้อนะคะ น้องซีแกรมเพิ่นก็ได้เผยว่า ตื่นเต้นมากๆ ครับที่ได้ร่วมงานกับพี่จินนะ ไม่คิดว่าสิได้ร่วมงานร้องเพลงนี้คู่กัน หมู่เจ้าขา ดีใจมากๆ ตอนที่พ่อบิ๊กบอกให้ทราบว่าจะได้มีผลงานร่วมกันกับพี่จิน เพิ่นว่านะคะ ก่อนหน้านี้พี่จินกับซีแกรมเคยขึ้นร้องเพลงคู่กันในงานสตรีมกลุ่มปิดโตเกียวมิวสิกก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณพี่จินที่เอ็นดูเด็กน้อยคนนี้ ว่าซั่นว่านะคะ เอ้ย ขอให้ปังๆ ดังๆ 100 ล้านวิวเด้อจ้าเด้อ
ฝากลมไปบอกใจเขา